มหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดกิจกรรมส่งเสริมหน้าที่พลเมืองเพื่อการพัฒนาสู่สังคมที่เป็นสุขครั้งที่สามครับ นางสาวนุชนาถประทีปธีรานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานเปิดกิจกรรมส่งเสริมหน้าที่พลเมืองเพื่อการพัฒนาสู่สังคมที่เป็นสุขครั้งที่สามภายใต้โครงการส่งเสริมประชาชนตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพื่อการดำเนินชีวิตที่เป็นสุขที่หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาโดยมีคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษาและนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาร่วมกิจกรรม สำหรับกิจกรรมส่งเสริมหน้าที่พลเมืองเพื่อการพัฒนาสู่สังคมที่เป็นสุขครั้งที่สามเป็นหนึ่งในโครงการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นซึ่งมหาวิทยาลัยได้มอบหมายให้คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ดำเนินงานโครงการอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สามโดยมีพื้นที่เป้าหมายในการดำเนินกิจกรรมได้แก่พื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดอ่างทองเพื่อให้ผู้เข้าร่วมได้มีความรู้และเข้าใจสิทธิหน้าที่ของตนเองในฐานะพลเมืองตามระบอบประชาธิปไตยและสามารถนำไปปฏิบัติตนเพื่อให้เกิดการอยู่ร่วมกันในสังคมที่เป็นสุขโดยแบ่งรูปแบบการ จัดกิจกรรมออกเป็นสามส่วนประกอบด้วยการจัดนิทรรศการให้ความรู้การแสดงละครและการบรรยายพิเศษในหัวข้อบ้านเกิดเมืองนอน